นายอำเภอท่าอุเทนลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุ พระธาตุโนนตาล ล้มเพื่อหาแนวทางซ่อมแซม เผยสำนักศิลปากรที่เก้าคาดอาจต้องใช้งบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทในการก่อสร้างองค์ใหม่ จากกรณีพระธาตุโนนตาลอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี ตั้งอยู่ภายในวัดพระธาตุหมู่เก้าตำบลโนนตาล อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นพระธาตุโบราณคู่บ้านคู่เมือง โดยกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียน เป็นโบราณสถานอยู่ในความดูแลของสำนักศิลปากรที่เก้าอุบลราชธานีได้พังทลายลงมาทั้งองค์เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาสร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่พุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะชาวบ้านตำบลโนนตาล และละแวกใกล้เคียงที่มีความเคารพศรัทธาต่อองค์พระธาตุโนนตาลเป็นอย่างมากนั้น ล่าสุดวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชินวัฒน์ทองปรีชา นายอำเภอท่าอุเทนนครพนม พร้อมด้วยผู้นำชุมชนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องตัวแทนจากสำนักศิลปากรที่เก้าอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจสอบเก็บหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อวางแนวทางสร้างองค์ใหม่แทนองค์เดิมที่ล้มลง เนื่องจากโครงสร้างองค์เดิมเป็นอิฐถือปูนโบราณทำให้เสียหายทั้งหมดไม่สามารถบูรณะจากองค์เดิมได้ โดยนายชินวัฒน์ทองปรีชา นายอำเภอท่าอุเทนนครพนมเปิดเผยว่าจากข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์สำหรับพระธาตุโนนตาลมีการค้นพบประมาณปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ถือ เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์สำคัญในการอพยพย้ายถิ่นฐานของชาวไทยย้อ อำเภอท่าอุเทนนครพนมมาสร้างบ้านแปลงเมือง และมีการค้นพบพระธาตุโนนตาลเดิมเป็นสถูปเก่า และมีการบูรณะมาต่อเนื่อง เพราะมีการบูรณะครั้งใหญ่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานต่อมาได้มีการอนุมัติงบประมาณกว่า สองจุดหก ล้านบาท เพื่อบูรณะซ่อมแซม เนื่องจากพบรอยร้าวโครงสร้างพระธาตุโนนตาลอยู่ระหว่างการดำเนินการ แต่ล้มก่อนคาดว่าเกิดจากปัญหาสภาพโครงสร้างรวมถึงดินอุ้มน้ำเกิดปัญหาฐานทรุดก่อนพังทลายลงรวมถึงตัวโบสถ์บางส่วนเสียหายจากองค์พระธาตุล้มทับคาดว่าจะต้องสร้างองค์ใหม่แทนองค์เดิม โดยทางสำนักศิลปากรที่เก้าอุบลราชธานีคาดว่าจะต้องใช้งบประมาณก่อสร้างองค์ใหม่รูปแบบคล้ายองค์เดิม ต้องใช้งบประมาณกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ส่วนหลักฐานสำคัญที่ค้นพบคือยอดฉัตรเจดีย์เป็นทองเหลือง ห้า ชั้นความยาวประมาณ สอง เมตร รวมถึงมีสร้อยคอทองคำสองเส้นน้ำหนักรวม สาม บาท คาดว่ามีสายศรัทธานำมาถวายในช่วงประกอบพิธียกยอดฉัตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นอกจากนี้ ยังพบพระพุทธรูปโบราณปางเชียงรุ้งสร้างด้วยสำริดเป็นพระยืนองค์แรกสูงประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร หน้าตักประมาณ สาม นิ้ว องค์ที่สองสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ฐานกว้างประมาณ สาม นิ้ว และองค์ที่สามเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิสูงประมาณ สิบ เซนติเมตร หน้าตักประมาณ สาม นิ้ว คาดว่าอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปี พร้อมตรวจสอบเก็บเป็นหลักฐาน